สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับ วันนี้เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคของกราฟทองคำวันนี้นะครับ กราฟทองคำนะครับ ในทางเทคนิคนะครับ ในระยะนี้เรายังมองเป็น ลักษณะของการ rebound อยู่นะครับ เนื่องจากว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาก็มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมานะครับ ในช่วง วันสองวันที่ผ่านมานะครับ นะ การเปอร์เซ็นต์การดีดตัวนี้ยัง มองเป็นเพียงลักษณะของการ rebound ขึ้นนะฮะยังไม่ ยังไม่ใช่การกลับตัวนะครับ การกลับตัวควรจะยืน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไป หรือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปนะฮะ นั่น มองดูว่าจะเป็นการกลับตัวที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ แต่ในระยะนี้นะฮะ การกลับตัวขึ้น การดีดตัวขึ้นมานั้น เป็นเพียงการดีดตัวขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ย แนวต้านสำคัญนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ ก็ยังเป็นแนวต้านที่ ยังไม่น่าที่จะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย สถานะ ฝั่งซื้อนะครับ ถ้ามีกำไรก็ปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ แล้วก็ สลับหน้ามาเล่นในกรณีที่ เปิด position ฝั่ง short นะครับ โดยราคาที่น่าจะเปิด short position นะครับ บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นแนวต้านที่น่าสนใจอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในระหว่างวันสองวันนี้นะครับ เราอาจจะต้องพิจารณาเล่นตามกรอบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันกันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็แนวต้านที่สาม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับแนวรับแรก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับ แนวรับที่สอง หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ ในกรณีที่มีการปรับตัวลดลงในระหว่างวันนะครับ นะฮะ บริเวณแนวต้านนี้ก็ สามารถที่จะเข้าซื้อได้ทุก แนวรับนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ พิจารณาทำกำไรนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญนะฮะ จนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ